พระราชวังต้องห้ามในประเทศจีน สถานที่อันแฝงไว้ซึ่งศิลปะ ประวัติศาสตร์ รวมถึงการใช้ชีวิตของบรรดาจักรพรรดิอันหรูหราในยุคที่ผ่านมา ที่แม้ว่าจะมีผู้ได้เห็นได้ชมมากขึ้นทุกที แต่ในความเป็นจริงแล้วยังมีการค้นพบสิ่งใหม่อยู่ตลอด มีปริศนาหลากหลายให้ต้องค้นหาคำตอบกันต่อไป ร่วมเดินทางไปทำความรู้จักกัน ในพระราชวังต้องห้าม ปริศนาความลี้ลับจักรพรรดิจีน 1. พระราชวังต้องห้าม สัญลักษณ์ของประเทศจีน สื่อวัฒนธรรมโบราณของจักรพรรดิ พระราชวังต้องห้าม หรือจื่อจิ้นเฉิง ภาษาอังกฤษเรียกว่า The Forbidden City หรือพระราชวังกู้กง จากชื่อภาษาจีนแปลตามตัวอักษรได้ว่า เมืองต้องห้ามสีม่วง พระราชวังต้องห้ามตั้งอยู่ใจกลางของกรุงปักกิ่ง เมืองหลวงของประเทศจีน เป็นพระราชวังหลวงมาตั้งแต่สมัยกลางราชวงศ์หมิงจนถึงราชวงศ์ชิง พระราชวังต้องห้ามยังเป็นที่รู้จักกันในนามของพิพิธภัณฑ์พระราชวัง ครอบคลุมพื้นที่ 720,000 ตารางเมตร หรือ 450 ไร่ มีอาคาร 980 หลัง พระราชวังต้องห้ามมีห้องทั้งหมด 9,999 ห้อง และมีพระที่นั่ง 75 องค์ หอพระสมุด และห้องลับต่างๆ อีกมาก รวมทั้งยังมีสวน ลานกว้าง และทางเดินเชื่อมกันโดยตลอด โดยมีคูและกำแพงที่สูงถึง 11 เมตรล้อมรอบ พระราชวังต้องห้ามใช้ระยะก่อสร้างประมาณ 14 ปี ตั้งแต่ปี 1406 จนถึง 1420 พระราชวังต้องห้ามตั้งอยู่ทางทิศเหนือของจตุรัสเทียนอันเหมิน นักท่องเที่ยวสามารถเข้าเยี่ยมพระราชวังต้องห้ามได้ผ่านทางจตุรัสนี้ หรือผ่านประตูเทียนอันเหมิน บริเวณรอบจตุรัสเทียนอันเหมิน เรียกว่าอาณาเขตหลวง มีสถานที่สำคัญรายล้อมอยู่โดยรอบ เช่น มหาศาลาประชาคม ในอดีตพระราชวังแห่งนี้เป็นเขตหวงห้ามไม่ให้ประชาชนเข้า แม้แต่ข้าราชการชั้นสูงยังต้องขออนุญาตเป็นกรณีพิเศษ จึงเป็นเหตุที่เรียกพระราชวังนี้ว่าพระราชวังต้องห้าม โดยจักรพรรดิจะประทับอยู่ในพระราชวังแห่งนี้โดยกั้นพระองค์จากโลกภายนอก มีสนมกำนัน ขันที และข้าหลวงคอยรับใช้ คนเหล่านี้ต้องอาศัยอยู่ในนครต้องห้ามตลอดชีวิต เพื่อตอบสนองความสำราญของจักรพรรดิ ปัจจุบันแม้ว่าประเทศจีนจะไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์แล้ว พระราชวังต้องห้ามก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของประเทศจีน ภาพของประตูเทียนอันเหมินก็ยังคงปรากฏอยู่ในตราประจำสาธารณรัฐประชาชนจีน 2. พระราชวังต้องห้ามเป็นหนึ่งในมรดกโลก ปัจจุบันพระราชวังต้องห้ามเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก จนทำให้รัฐบาลจีนมีนโยบายจำกัดปริมาณนักท่องเที่ยวเพื่ออนุรักษ์สภาพของอาคารและสวนหย่อมไว้ ขณะที่ยูเนสโกได้ประกาศให้พระราชวังต้องห้ามร่วมกับพระราชวังเฉินหยางเป็นหนึ่งในมรดกโลกในนามพระราชวังหลวงแห่งราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิงณใจกลางกรุงปักกิ่งนครหลวงของจีนเป็นพระราชวังที่งดงามที่สุดแห่งหนึ่งในโลกที่นี่เป็นสัญลักษณ์แห่งจักรวรรดิจีนในอดีตชื่อของนครต้องห้ามนั้นยังชวนให้นึกถึงความลี้ลับมีเล่ห์เพทุบายและรวมไปถึงการใช้ชีวิตอย่างหรูหราแห่งพระเจ้าจักรพรรดิจีนอีกด้วย 3. พระราชวังต้องห้ามยังมีหลากหลายปริศนาให้ค้นหา พระราชวังแห่งนี้มีผู้เปรียบว่าเหมือนกล่องชุดของจีนที่เป็นเถาเล็กใหญ่ลดหลั่นซ้อนกันถึงแม้ปัจจุบันจะเปิดให้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเข้าชมได้แต่พระราชวังแห่งนี้ก็ยังคงความลี้ลับอยู่เราอาจไม่มีวันได้ล่วงรู้ความลับอีกมากมายของพระราชวังอันซับซ้อนนี้เช่นเดียวกับที่ไม่อาจรู้ได้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในกล่องที่ปิดมิดชิด นครต้องห้ามนี้สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้ายุงโลจักรพรรดิลำดับที่3แห่งราชวงศ์หมิงผู้ทรงครองราชย์ระหว่างปี 1403 ถึง 1423 ซึ่งเป็นหลังจากที่พระองค์ทรงขับไล่ชาวมองโกลออกนอกกรุงปักกิ่งได้หมด อย่างไรก็ตามไม่ทราบแน่ชัดว่าพระองค์ทรงสร้างวังใหม่ขึ้นบนพระราชวังเดิมของมองโกลหรือว่าทรงใช้พระราชวังเดิมของกุบไลคานเป็นแบบเท่านั้นนี่เป็นความเห็นของมาโคโปโลผู้เดินทางมาเยือนจีนเมื่อปี 1274 โดยคาดว่าคงจะต้องมีช่างฝีมือแสนคนและคนงานเป็นล้านคนลงแรงสร้างพระราชวังที่มีตำหนัก 800 องค์ พระที่นั่ง 75 องค์ หอบูชาหลายหอ ศาลา หอพระสมุดและห้องอีกมาก ซึ่งมีสวน ลานกว้าง และทางเดินเชื่อมกันโดยตลอดพระราชวังที่ใหญ่โตประดุจกับเมืองนี้ตั้งแต่แรกสร้างก็ห้ามคนภายนอกเข้าไป จักรพรรดิของราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิงรวม 24 พระองค์ประทับอยู่ในพระราชวังนี้ซึ่งมีคูน้ำและกำแพงสูง 11 เมตรกั้นพระองค์จากภายนอกจบจนกระทั่งเริ่มมีการปฏิวัติประเทศเป็นสาธารณรัฐในปี 1911 4. นครต้องห้ามเป็นสถาปัตยกรรมชิ้นเอก นครต้องห้ามเป็นสถาปัตยกรรมชิ้นเอกมีความงดงามที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเฉพาะอาคารใดอาคารหนึ่งแต่อยู่ที่การวางผังทั้งหมดและการใช้สีตกแต่งอย่างประสานกลมกลืนโดยรวมแล้วสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นแนวคิดเรื่องจักรพรรดิของจีนที่ว่าจักรพรรดิในฐานะโอรสสวรรค์ทรงเป็นสื่อกลางรับผิดชอบระเบียบและความสมบูรณ์แห่งโลก ทางเข้าประธานของนครต้องห้ามคือพระทวารมัชชิมวานซึ่งจะมีการบรรเลงกลองระฆังเมื่อจักรพรรดิเสด็จผ่านเข้าออกที่กลางลานกว้างใหญ่ถัดจากประตูนี้มามีแม่น้ำสุวรรณทีไหลผ่านเป็นรูปเหมือนคันธนู มีสะพานหินอ่อน5แห่งทอดข้ามแม่น้ำไปสู่ทวารอัครสามัคคีซึ่งเป็นทางเข้าสู่ลานหน้าพระที่นั่งอัครสามัคคีอันถือเป็นศูนย์กลางแห่งจักรวรรดิ ส่วนในท้องพระโรงอันโอฬารจักรพรรดิจะเสด็จเถลิงพระที่นั่งมังกรหรือหลงอี่ประทับเป็นประธานงานพระราชพิธีเฉลิมฉลองต่างๆ ถัดจากนั้นเป็นพระที่นั่งสัพพสามัคคีซึ่งเป็นที่เสด็จออกรับราชทูตจักรพรรดิจะไม่เสด็จออกนอกพระราชวังหากไม่จำเป็น และจะเสด็จออกรับผู้คนณพระที่นั่งองค์เหนือสุดที่ชื่อว่าพระที่นั่งบริรักษ์สามัคคี ถัดจากพระที่นั่งทั้ง3องค์นี้ไปทางเหนือมีหมู่พระมหามณเฑียรประกอบด้วยพระที่นั่งอีก3องค์คล้ายกับพระที่นั่งซึ่งกล่าวมาแล้วในหมู่พระมหามณเฑียรนี้พระที่นั่งสุทธิสวรรค์และพระที่นั่งเกษมสารปัตภีเป็นพระที่นั่งที่เป็นพระวิมานแห่งพระเจ้าจักรพรรดิและพระอัครมเหสีตามลำดับ ส่วนระหว่างพระที่นั่งทั้งสองมีพระที่นั่งศรีสหพันธ์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความประสานกลมเกลียวของทั้งสองพระองค์สวรรค์กับโลกหยินหยางหรือเพศชายเพศหญิงถัดจากพระมหามณเฑียรเป็นพระราชอุทยานมีสระเขามอหรือเขาเล็กๆศาลหอพระสมุทรโรงละครตำหนักเย็นและต้นสนหลากชนิดช่วยเสริมความสมดุลของอาคารต่างๆให้สมบูรณ์ นอกจากนี้ยังมีที่อยู่ของสนมกำนันขันทีและข้าหลวงรับใช้คนเหล่านี้ต้องอาศัยอยู่ในนครต้องห้ามตลอดชีวิตเพราะเหตุว่าพระราชวังแห่งนี้ไม่เป็นเพียงฐานแห่งอำนาจอย่างเดียวแต่ยังมีอยู่เพื่อความสำราญแห่งจักรพรรดิด้วยในวังมีวิเศษ 6,000 คนประกอบพระกยาหารมีสนมกำนัน 9,000 นางและก็มีขันที 70,000 คนคอยระแวดระวังให้ อันที่จริงไม่ใช่จักรพรรดิเท่านั้นที่มีชีวิตหรูหราเช่นนี้เล่าลือกันว่าพระนางซูสีไทเฮาผู้สิ้นพระชนเมื่อปี 1908 เวลาพระองค์เสวยก็มีพระกยาหารถึง 148 ชุดและส่งขันทีไปเสาะหาชายหนุ่มซึ่งเมื่อเข้าวังไปแล้วก็จะไม่มีใครได้พบได้เห็นอีก 5. จุดจบพระราชวังต้องห้าม การปกครองในระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์สิ้นลงเมื่อเกิดการปฏิวัติขึ้นในปี 1911 คณะผู้ก่อการปฏิวัติบังคับจักรพรรดิปู่อีหรือปู่อีในปี 1906 ถึง 1967 ซึ่งขณะนั้นพระชนมายุได้6 พรรษาให้สละราชพระองค์ได้รับอนุญาตให้เสด็จอยู่ในนครต้องห้ามในฐานะที่ไม่ต่างจากนักโทษจนถึงปี 1924 และตำหนักรักษาต่างๆก็ถูกทอดทิ้งให้หักพังไป ปัจจุบันพระที่นั่งและพระตำหนักใช้เป็นที่แสดงสิ่งของอันสื่อถึงอดีตอันหรูหราของนครต้องห้าม แม้ว่าจะมีผู้ได้เห็นได้ชมความเร้นลับซับซ้อนของพระราชวังแห่งนี้มากขึ้นทุกที แต่ความลึกลับที่แวดล้อมจักรพรรดิและราชสำนักในช่วงศตวรรษที่ผ่านมาก็ดูจะเข้าใจยากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามอดีตก็ยังสะท้อนแทรกอยู่ในทุกกำแพงและลานกว้าง และยังเห็นได้จากฝีมืออันตระการตาที่ปรากฏในอาวุธ เครื่องประดับ เครื่องทรง เครื่องดนตรี ตลอดจนของถวายต่างๆ ที่กษัตริย์ทั่วโลกนำมาถวายจักรพรรดิให้คนรุ่นหลังได้ค้นคว้าหาคำตอบกันต่อไปครับ